สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ นี่ก็ได้ข่าวว่าวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ทาง OR นะครับ ที่เขาติดตั้ง อี วี เอ่อ Charging Point ตามสถานีบริการน้ำมันปตทนะครับ เขาจะเก็บเงินแล้วนะครับ เพราะที่ผ่านมาเขาให้ชาร์จฟรีอยู่ครับ หนึ่งสิงหานี้เสียเงินแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับของ OR นี้ติดตั้งไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง สถานีครับ หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาจะเก็บเงินอย่างนี้นะครับ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ ยูนิตละ เจ็ดบาทห้าสิบ ครับ เจ็ดบาทห้าสิบ ต่อยูนิตนะครับ หลังจาก สี่ทุ่มจะถึง เก้าโมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ยูนิตละ สี่บาทห้าสิบ ครับ สี่บาทห้าสิบ ต่อยูนิตนะครับ การกำหนดราคาค่าชาร์จแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าทาง OR นะครับ เขาใช้ไฟแบบ ที โอ ยู หรือว่า Time of Use นะครับ อัตราปกติของเขานะครับ ตอน เอ่อ สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้าเนี่ย สองบาทหกสิบสาม สตางค์นะครับ ต่อยูนิตครับ แต่ว่าหลังจากนี้นะครับ จาก เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเนี่ย เขาจ่ายแพงครับ เป็น ห้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อยูนิตนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ เขาเก็บเงิน เจ็ดบาทห้าสิบ ก็พอเหมาะพอควรครับ ส่วนหลังจาก สี่ทุ่มนั้นก็ สี่บาทห้าสิบ นะครับ แต่ก็มันมีอย่างนี้อีกครับ การใช้ไฟแบบ ที โอ ยู นี่นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เขาก็คิดอัตราแค่ สองบาทหกสิบสาม นะครับ ไม่ได้คิด อัตรา เอ่อ สี่บาทเหมือนตามบ้านนะครับ หรือว่าคิดอัตรา ห้าบาทเจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่ครับ เขาคิด สองบาทหกสิบสาม ทั้งวันครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ชาร์จ สี่บาทห้าสิบ ในวัน หยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ แล้วก็จากวันธรรมดา สี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้า ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ไม่แพงเกินไปครับ เสียเงินแล้วนะครับ ของ OR นะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น charging point ของ OR นะครับ อยู่ในปั๊มน้ำมัน ที่จังหวัดพังงาครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองครับ ตั้งอยู่ที่หน้า เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น หัวจ่ายน้ำมันครับ มีทั้งหมด สาม หัวนะครับ คือ เอ ซี Type ทู นะครับหนึ่งหัวครับ อีกสองหัวนั้นเป็น CHAdeMO หนึ่งหัวนะครับ และก็เป็น ซี ซี เอส ทู สองหัวครับ มีทั้งหมดสามหัว ซึ่งก็เหมือนเหมือนกับทั่วๆไปครับ เพราะว่าทาง pea นะครับของ pea ในปั๊มบางจากก็มีสามหัวเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าของ pea เนี่ยนะครับเขามีตู้ใหญ่สามหัวนะครับ ส่วนตู้เล็กก็มีสองหัวครับสองหัวนั้นคือไม่มี เอ ซี Type ทู นะครับ ตัด เอ ซี Type ทู ออกไปนะครับ มีแต่ CHAdeMO กับ ซี ซี เอส ทู ครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับก็เป็น charging point ของ pea นะครับ หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขาติดตั้งอยู่ในสถานีบริการน้ำมันของบางจากครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ เจ็ดสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศแล้วครับ ก็มี สาม หัวเช่นกันนะครับ เอ ซี Type ทู นะครับ CHAdeMO แล้วก็ ซี ซี เอส ทู นะครับ สาม หัวครับ อัตราค่าบริการนี่ก็พอๆกับของ OR นะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับกำลังไฟได้จะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่าทาง OR ครับ ทาง OR นี่จะให้กำลังไฟได้แรงกว่าครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าส่วนใหญ่การมาชาร์จตาม charging point charging point พวกนี้นะครับ เราก็ไม่ได้แบตเตอรี่หมดกันทีเดียวนะครับ มีเหลืออยู่ก็ชาร์จเพื่อเดินทางต่อแค่นั้นเองครับ ไม่ได้หมดกันเกลี้ยงนะครับ แล้วก็มานับหนึ่งกันใหม่ไม่ใช่ครับ นี่ก็มีสองหัวนะครับตู้ใหญ่นะครับก็เป็นมีสามหัวคือ เอ ซี Type ทู นะครับ CHAdeMO แล้วก็ ซี ซี เอส ทู นะครับ ส่วนตู้เล็กนะครับก็มีสองหัวคือ เอ ซี Type ทู เอ้ยโทษทีกับมี CHAdeMO กับ ซี ซี เอส ทู นะครับ ฝั่งฝั่งขวามือนี้นี่นะครับ มีสามหัวครับ ฝั่งซ้ายมือมีสองหัวครับ ก็เลือกใช้กันได้แล้วแต่ใครจะว่างช่องว่างตรงไหนนะครับ สามารถจองได้ทั้งของ OR และก็ของ pea นะครับ นี่ก็อยู่เลยอำเภอเมืองมานิดหนึ่งครับ ไอ้โทษทีอยู่เลยจากปั๊มน้ำมันปตทมามามาสักพักเลยครับ เพราะว่ามาอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับด้านซ้ายมืออยู่เยื้องๆกับสำนักงานองค์การสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับเดินทางผ่านแถวนี้ก็แวะชาร์จกันได้นะครับ ก่อนเข้าภูเก็ตถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดก็แวะชาร์จกันได้ครับ แต่ว่าถ้าผ่านมาทางกระบี่ก็ที่กระบี่ก็มีมีอยู่แล้วครับสรุปว่านะครับ ตอนนี้ในจังหวัดพังงานะครับ มีสถานีชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับสองแห่งนะครับ คือที่ปั๊มปตทนะครับ กับที่ปั๊มบางจากนะครับ ส่วนใครที่เข้าไปทางภูเก็ตภูเก็ตมีเยอะครับ มีหลายสถานีครับ ไม่ว่าที่สนามบินภูเก็ตนะครับ แถวถลางแถวอำเภอเมืองนะครับ มีหมดครับ ก็จะเดินทางมาทางจากสุราษฎร์นะครับ ผ่านมาทางเซาเทิร์นนะครับ แล้วก็เพื่อจะเดินทางไปภูเก็ตอะไรพวกนี้นะครับ ก็แวะชาร์จได้ครับ แต่ถ้าเข้ากระบี่ก็ไม่ต้องมาชาร์จตรงนี้ครับ ไปชาร์จที่กระบี่ได้เลยครับ หรือว่าถ้ายังมีพอก็เลยจากจุดนี้ไปชาร์จที่ภูเก็ต เลยก็ได้ครับ เพราะว่าแถวมีตั้งแต่แถวถลางแถวสนามบินแถวอำเภอเมืองมีหมดแล้วครับ งั้นก็ขอให้เพื่อนเพื่อนสนุกกับการขับรถการใช้รถไฟฟ้านะครับ ใช้รถไฟฟ้ามันประหยัด ประหยัดมากนะครับทั้งค่าซ่อมค่าน้ำมันค่าน้ำมันเครื่องอะไรสารพัดนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ประหยัดกับเบรกนะครับ เพราะว่าเที่ยวเยอะ ค่าเดินทางต่ำอาจจะเบรกมากไปหน่อยนะครับ ยางก็อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ เพราะว่าเดินทางเยอะ <laughs> ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้รถการเดินทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ